สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะฝ้ายก็จะมาพูดถึงสกินแคร์ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นสกินแคร์หรือว่าครีมซองนะคะ ที่ขายในเซเว่นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Moona House Hyaluron VitC Essence Serum ซึ่งคลิปนี้นะคะฝ้ายก็จะมาเฉลยให้ฟังค่ะว่าสกินแคร์ของเขา1ซองเนี่ยสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากใช้หมด1ซองแล้วเนี่ยผิวหน้าของฝ้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะฝ้ายก็ขอมาแนะนำแล้วก็พูดถึงความน่าสนใจของน้องคนนี้เขาก่อนนะคะ คือตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มนะคะที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนเป็นหลักเลยนะคะ ทุกคนคือจะช่วยในเรื่องของคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา ช่วยให้ผิวนะคะ ดูอิ่มน้ำกระชับรูขุมขนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำอีกด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมของวิตามินซีที่มาจากผลคามูคามูนะคะ ที่เขามีปริมาณวิตามินซีเนี่ยสูงกว่ามะนาวถึง 50 เท่าเลยนะคะทุกคน ซึ่งเจ้าวิตามินซีตัวนี้นะคะ เขาเป็นวิตามินซีที่มีความเข้มข้นสูงมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขายังไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็ mineral oil อีกด้วยนะ นี่เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองสีม่วงๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีฝานะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเจลใสมีความเข้มข้น แต่ว่าลงไปที่ผิวแล้วเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งอันนี้นะคะฝ้ายใช้หมดไปแล้วนะคะ1ซองคือรีดจนหมดซองเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า1ซองใช้ได้กี่ครั้งนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าใน1ซองของเขาเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ถึง16ครั้งกันเลยนะคะทุกคนคือฝ้ายเนี่ยใช้ทั้งเช้าเย็นนะคะก็ตีรวมๆเนี่ยประมาณ8วันนะคะทุกคนคือค่อนข้างที่จะนานอยู่นะคะสำหรับสกินแคร์แค่1ซองอะเนาะเดี๋ยวยังไงเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ฝ้ายเนี่ยนะคะได้ทดลองใช้มา1ซองเต็มๆกันเลยดีกว่าว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่ฝ้าย happy มากๆเลยนะคะก็คือเนื้อของเขาค่ะทุกคนเนื้อมันดีมากทุกคนคือซึมไวมากซึมลงผิวไวมากๆแล้วมันไม่ทิ้งความมันหรือความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยคือมันลงไปที่ผิวปุ๊บมันซึมเข้าผิวได้ดีใครที่หน้ามันแต่ผิวขาดน้ำนะคะฝ้ายขอแนะนำเลยให้ใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะว่ามันตอบโจทย์มากๆทุกคนเพราะว่ามันไม่ทิ้งความมันหรือความเหนียวเหนอะหนะที่ผิวไว้เลยไม่ทิ้งความมันใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าใครนะคะที่ใช้ตอนเช้าแบบฝ้ายด้วยนะคะคือฝ้ายเนี่ยใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยใครที่ใช้ตอนเช้านะคะก็คือสามารถแต่งเมคอัพตามได้ตามปกติเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ทำให้เมคอัพของเราไหลเยิ้มระหว่างวันแน่นอนอันนี้ confirm เลยนะทุกคนก็สิ่งที่2นะคะที่ฝ้ายรู้สึกนะคะก็รู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นมากจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายสังเกตอะคือหลังจากที่ฝ้ายได้ลองใช้ตัวเนี้ยแล้วฝ้ายแต่งหน้าค่ะทุกคนหน้ามันไม่เป็นคราบดูดิอย่างวันนี้ฝ้ายแต่งมาหน้าไม่เป็นคราบเลยนะคะทุกคนซึ่งปกติแล้วเวลาฝ้ายลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยหน้าแห้งมากๆเนี่ยหน้าจะชอบเป็นคราบบริเวณตามแบบหน้าผากหรือว่าตามบริเวณเนี่ย ร่องพับจมูกอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคือไม่เป็นคราบเลยทุกคนแต่งหน้าแล้วคือหน้าเด้งมากอันเนี้ยดีมากอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราลงเซรั่มไปที่ผิวเนี่ยผิวมันจะแบบลื่นๆอ่ะสบายผิวมากเลยทุกคนแล้วฝ้ายเป็นคนที่แบบว่าเวลาก่อนนอนฝ้ายไม่ชอบลงครีมที่มันเหนอะหนะอันเนี้ยคือดีมากเพราะว่ามันแบบไม่เหนอะหนะไม่ติดหมอนไม่เหนียวอะไรอย่างงี้นะคะมาพูดในเรื่องของความขาวใสกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันไม่ได้ขาวใสไวเวอร์ขาวในทันทีอะไรอย่างงี้นะคะคือยังไม่ได้รู้สึกตรงนั้นมากนะคะเพราะว่าครีมแบบนี้มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 week หรือว่าเดือนนึงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะค่อยๆเริ่มเห็นผลเนาะเพราะว่าครีมบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติมันขาวใสไวเกินไปนะคะแบบไม่เกินอาทิตย์จะขาวแล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันแอบอันตรายนิดนึงเนาะแต่ตอนนี้นะคะที่ฝ้ายใช้แล้วเนี่ยฝ้ายก็รู้สึกว่าโอเคตื่นมาเนี่ยหน้ามันดูสดใสมากยิ่งขึ้นผิวหน้าเนี่ยมันดูไม่แห้งแล้วก็พร้อมที่จะแต่งหน้าต่อนะคะแต่ในเรื่องของรอยดำเนี่ยฝ้ายยังไม่ค่อยรู้สึกมากนะอันนี้ฝ้ายยังเฉยๆนะคะอาจจะต้องใช้ติดต่อกันนานมากกว่านี้นะคะแต่ในเรื่องของความชุ่มชื้นอันนี้แบบโอเคมากให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากทุกคนคือหน้าเนี่ยไม่แห้งเลยแล้วก็มีความฉ่ำขึ้นนะคะมีความ glow ขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเนาะใครที่สนใจนะคะก็คือสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วนะคะอันนี้ซองละ39 บาทเองสามารถใช้ได้16 ครั้งเลยนะสำหรับฝ้ายก็คือทาทั้งหน้าทั้งคออันนี้คือทาคอด้วยนะทุกคนใช้เยอะมากใช้ได้ถึง8วันเลยนะคะใครสนใจก็ตามไปตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย